ร้อยห้าสิบเก้าบาทสองเตาหนึ่งใจบอกเลยว่าของกินเล่นแบบฉ่ำมากทุกคนสวัสดีครับทุกคนวันนี้โยพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านอุดรหมูกระทะเนาะทุกคนแบบเลิศมากหมูเขาแบบเลิศมากทุกคนมันเลิศอีหลีอีเลิศกับว่าเลิศซ้ำทุกคนเอ้ยหมูแบบโอ้ยสะอ่อนแห้งสะอ่อนหมูอยากเกิดเป็นหมูในกระทะให้ฟงดงดงดงพุ่นละทุกคน ของกินเล่นหลายแฮงอีหลีทุกคนเมนูเด็ดเมนูดังก็คือไส้กรอกเซเว่นเนาะทุกคนเขาก็มีอยู่ร้านก็มีแบบบุฟเฟ่ต์เลยทุกคนหมูย่างเกรียมๆบรรยากาศใกล้ฝนจะตกเนาะสาวอ้วนแบบเฮาก็คือบ่หวั่นอยู่แล้วฝนสิตกฟ้าสิฮ้องแบบใดก็คือมาเลยจ้ะไม่มีอะไรขัดขวางการกินไปได้อ่ำไปหนึ่งคำปลาหมึกสดๆอีกหนึ่งแมตช์อื้อหือแบบบ่ต้องย่างเลยอะทุกคนสาวกสาวอ้วนคือต้องมาร้านนี้บ่ต้องย่าง